สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกรบางเวลาในช่องบางเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกล้งแฟนโดยการพูดเรื่องที่ฝันเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรู้สึกยังไง และผมจะโดนอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไป คืนฝันถึงสาวก็สวยและไม่อยากจะตื่นเลยแต่
อืม
ตัวเล็กสเปคเลยอะ
อืม
ตื่นมาอยากจะถีบกระโดดถีบตัวเองเลยอะ
อืม
ไม่รู้ว่าฝันไปไหนมาไม่รู้อะแต่ไปเจอเฉย
เออเดี๋ยวไม่มีกูแล้วกูอยากรู้เหมือนกับอีในฝันของมึงจะทำอะไรมึงได้
รู้ได้ไง เอาพูดถึงมันฝันเฉยๆตัวเล็กหุ่นดีด้วยนะตัวเอง
อืม
ผมตรงในใส่ชุดเพื่อนเจ้าสาวสีสีเนี่ยสีกรมท่าอะ
อืม
สวยด้วยน่ารักด้วยอะ
อืม
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะชวนเขาไปไหนไม่รู้ว่ามันชอบเขาเชย
อืม
ในฝันอะ
มึงก็ชอบ
ชอบดีไม่ชอบยังไงอะ
แล้วมึงก็เข้าไปอยู่ในฝันไป
แล้วก็แต่ตอนนั้นยังมีตัวเองอยู่นะแต่ตัวเองไม่รู้ในฝันละ
อืม
แต่ตัวเองอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเขาก็มาแอบอยู่กับคนเนี้ย
ตามนั้นปิดประตูให้สนิทลูก
ฝันนะไม่อยากจะตื่นเลยอ่ะรู้ไหมทำไมถึงตื่นอ่ะ
อืม
แม่งปวดขี้ดีก็เลยก็เลยจะตื่นอ่ะ
กับตานปิดประตูให้สนิท
อุตส่าห์ในฝันนะตัวเองในฝันนะอุตส่าห์ไปหาห้องน้ำขี้แล้วนะ
อืม
ขี้เสร็จแล้วออกมารู้ไหมเจอไหมเจออีกอ่ะแม่งมาหาเขาอีกอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ขี้ราดเลยที่นอน
ทำไมเขาจะขี้ราดรถที่นอนนะ
มึงฝันถึงขี้เหรอ
แต่แม่งน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
โคตรน่ารักอ่ะตื่นมาไม่เห็นแล้วเขามายืนดูตัวเองอ่ะเขาจะกระโดดถีบตัวเองอยู่แล้ว <laughs>
เออถ้าไม่ตายมึงก็ต้องนี่มั้ง
อะไร
เอาให้ตายกับตันยังไม่เปิด no
เมื่อคืนในฝันอะลืมตัวเองไปเลยอะ
no no
เฮ้ยฟังดิ
ฟังอยู่แต่ยังไม่เปิด
ในฝันน่ะลืมตัวเองไปเลยอะตัวเองอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
อืมตามนั้น
คืนนี้จะฝันถึงอีกป่ะนะ ทำไงถึงจะฝันถึงอีกอะตัวเอง
มึงก็คิดสิว่าฝันอีก
ฮะอันนั้นเมื่อคืนไม่ได้คิดอะไรมันฝันถึงเองนะ
แล้วเราเป็นจิตใต้สำนึกเว้ย
<laughs> จิตใจสำนึกอะไรเขายังไม่ได้คิดถึงใครเลย
เชื่อดิมันเป็นจิตใต้สำนึก กรเอาจานไปไปฝั่งโน้น
<laughs> ไม่ใช่เขายังไม่ได้คิดถึงใครเลยมันก็มาคนนี้เขาไม่รู้จักด้วยใครก็ไม่รู้
แต่อาจจะชอบแบบอย่างนี้
เอาก็ชอบแบบอย่างนี้ไง
อืม
ชอบอยู่แบบสองอย่างไง
เออก็ไหนมันคือสิ่งที่ชอบ
ชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กหุ่นดีกับคนที่หุ่นดีแค่นี้
อืม
ก็ตัวเองหุ่นดีปะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ถ้าอ้วน
ฮะอะไรนะ
ถ้าอ้วน
ทำไมอ้วนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> คุณน้อยใจนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องครับเดี๋ยวหัวจะแตกเอานะครับ แกล้งแค่นี้พอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับในช่องบางเวลานะครับ สวัสดีครับ